ยี่สิบสี่ปีครับคู่ต่อกรยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบแปด
ไม่มีออมแรงกันแน่นอน มาด้วยความคล่องแคล่วครับอัมราเนอิสคูเนนโอ้เจอเตะตัดขาครับล้มลง
รักที่สุดเลยครับแบบนี้ครับ Infinity อยู่แล้วครับเลขแปด
เป็นมวยสายพลิ้วนะครับแต่ว่าโอ้โหศรีหราชนี่เดินต้อนเลยครับ โอ้โหเร็วจริงๆ โอ้โหตัดล่างครับ
แต่ละดอกเตะแรงมากนะครับ เป็นค่ายที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจครับ เจ พี Boxing Gym แม่อามาเร่นี่ ต้องถอยเลยครับ
เห็นแข้งขาเป็นลูกฟุตบอลหรือยังไงไม่ทราบเคลื่อนไหวเร็วๆนี้ตอนนี้เริ่มจะช้าแล้วครับอิสคูเนน
สายตบ
อาจจะบิดบิดไม่ไปครับแหมไม่ใช่พวงมาลัยออโต้ ดึงศอกกลับครับอัมราเนอิสคูเนน
โอ้แกกะเอาน็อกเลยหรือไงครับศรีหราชโอ้โห
อย่าใช้เวลาเปลืองเลยครับ
อ้าวอ้าวอ้าวโดนศอกซ้ายหน้า
แบบนี้แหม่เขาบอกว่าไม่ค่อยถูกโฉลกกับช่องแปดครับ หนึ่งสองมาไม่สะเทือนครับ ศรีหราชโอ้ยศอก
อ้าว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 
เดือนครับวันนี้ซัดกันแหลกครับในวันมหาสงกรานต์วันนี้
อ่ะสุขสันต์สุขภาพแข็งแรงครับ วันขึ้นปีใหม่ อ้าวสับอีกทีหนึ่งสับอีกทีหนึ่ง
เอาเอาระวังครับระวังโอ้โหย
อ้าวสับซ่าอ้าวอ้าวอ้าวดูสิครับยอมกันที่ไหนครับ
แหม่มาอย่างกระจักผันเลยครับศอกของอัมราเนอิสคูเนน จะเอาคืนเลยครับตอนนี้ แหม่แข็งแกร่งดุจพญา
ผลไหม อืมหักซ้ายหน้าเอาบวกโอ้โหอาวุธแรงจริงๆครับ
โอ้โห อิสคูเนนครับเสียวจริงๆ ขยับเข้าไปหมัดขวาไม่โดน ทำได้หรือเปล่าตามใบสั่ง กันไปมา หลุดครับโอ้โหดู
อ่าหลุดต่อหลุดเหมือนกันครับมา
แหมอย่าหมุนเยอะครับ หมัดขวาเอาแล้วครับแลกกันดวลกันมาต่อหมัด
เอาครับแรกครับกำปั้นกำปั้นล้วนๆเอา สาวกันเลยครับแล้วครับต้องดูช่องนี้นะครับ ได้เห็นอาวุธได้เห็นศาสตราครับได้เห็นศิลปะ ทั้งไทยทั้งเทศครับเอาครับ เราโอ
โอ้โห้
ยเตะเขายอดหน้า มาทนใช้ได้ เอาครับเดินใส่แล้วครับศรีราช
คู่นี้ ดูแล้วยังเรี่ยวแรงดีทั้งคู่โอ้ดูครับท้าทายครับเชิญชวนโอ้ยังไงครับยังไง
อ้าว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  อย่าไปลองของนะครับ
แม่แกคึกอะไรขึ้นมาไม่ทราบครับศรีหราชครับดูครับ
โอ้โหต่อยมัน โอ
เอาเอายังไงค้รับยังไงยังไง
เอาหาเรื่องครับแม่ดูครับ ลองของครับวัดเลยครับทางด้าน
เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนั่นแหละครับมาแล้วครับหมัดของอัมราเน่ กวักมือเรียกอีก เข้าไปแม่จะบวกศอกยังไม่โดนครับ
อาวุธแรงจริงแต่ว่าไม่ค่อยแม่นนะครับ
เอาเอาลื่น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 
แม่
แหมระวังนะครับโดนปล่อยให้ต่อยเยอะๆนี่แต้มมันไหลไปทางนู้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ดีพอที่จะสะกดศรีหราชลงไปกองกับพื้นเวทีเอามาอีกแล้วครับยืนให้ต่อยอีก
มา
โอ้
อ่าเดี๋ยวดูครับกรรมการจะออกหน้าไหนนะครับแบบนี้ อ่าดูสิ
ดี เสมอ
ออกเสมอกันไปนะครับแม่ลองจากเลยครับศรีหราช